Pi Network เตรียมเขย่าโลกทุกหมู่มวลมนุษยชาติ นั่นคือสกุลเงินดิจิตอลโดยดรนิโคลัส คอกคาลิสเป็นผู้สร้างแอปพลิเคชันที่มีชื่อเรียกว่า Pi Network เป็นแอปพลิเคชันใช้เพื่อขุดเหรียญพาย เพื่อวัตถุประสงค์หลักนำมาใช้แทนเงิน หรือธนบัตรในอนาคต ถึงเวลาแล้วที่พวกเราทุกท่านจะได้สัมผัสเพียงดาวน์โหลด Pi Network มาติดตั้งในมือถือของเรา เราก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่มีพาย เพื่อใช้แลกเปลี่ยนสินค้าอุปโภคบริโภคในช่วงเวลาอันใกล้นี้ ด้วยเทคโนโลยีของโลกได้เปลี่ยนไป ทุกอย่างในโลกใบนี้จึงเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ มาครับประชาชนชาวไทย และผู้คนทั่วโลกเข้ามาสัมผัสกับ Pi Network ด้วยกัน แล้วท่านจะรู้ว่า Pi Network ให้อะไรกับพวกเราได้ นี่คือผู้คนทั่วโลกรวมถึงพี่น้องชาวไทยของเราที่เข้ามาสัมผัสกับ Pi Network แล้วสำหรับท่านล่ะ ถึงเวลาแล้วหรือยังของฟรีไม่มีอีกแล้วในโลกใบนี้ สอบถามหรือหาข้อมูลได้ที่ Google YouTube TikTok ขอให้ทุกท่านโชคดี